สีสันเมืองไทย
นะ <laughs> จะบอกให้ วันนี้มาที่น้ำตกแม่ยะของอำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ มาคนเดียวเดี่ยวโดดไม่ได้โกรธกับใคร <laughs> มาอยู่ท่ามกลางของธรรมชาตินะครับ ป่าเต็งรังทั้งทั้งสองข้างเลย แล้วก็ข้างบนนี้ก็คือน้ำตก น้ำตกแม่ยะเป็นน้ำที่ไหลมาจากดอยอินทนนท์แล้วก็ตกผ่านหน้าผาลดหลั่นลงมาแล้วก็แตกเป็นสายแตกกระสานสั้นเซนไหลไปทั่วโลกเพราะว่าจากเชียงใหม่มันก็ลงแม่ปิงจากแม่ปิงไปรวมกันเป็นเจ้าพระยาจากเจ้าพระยาออกอ่าวไทยจากอ่าวไทยแล้วเนี่ยเราจะรู้ไหมว่าน้ำเนี่ยก็น้ำน้ำตกเนี่ยเขาก็ไปทั่วโลกนะเออก็ไม่ธรรมดานะน้ำตกเนี่ยนะ <laughs> นักประพันธ์เพลงนะครับบางคนก็มาเขียนเพลงไว้กับน้ำตกหลายเพลงแต่ถ้าเกิดมาร้องทุกเพลงเนี่ยเวลาไม่พอฉะนั้นเราก็เลยไม่ร้อง <laughs> นะ <laughs> จะบอกให้น้ำตกดีมีอยู่ทั่วไทยแต่นี่อีกหนึ่งไงคือน้ำตกแม่ยะ <laughs> มาเลยมาเลยมามา มาเลยมาเลยมามะ น้ำตกแม่ยะอยู่ที่เมืองเจียงใหม่เฮา
สีสันเมืองไทย